สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ ลุยกันต่อจากให้ชมอีกคลิปนะครับ กับทีมงานโชคเสมอ หลังจากที่เราดูเขาตักแล้วมาดูเขาเทนะครับ ตักใส่อยู่ตรงนู้นนะครับ วิ่งร้อยเมตรมาเทนะครับ ใช้สิบล้อทอยสามคันเลย เออ มีจังหวะดันขึ้นเนินนะครับ แล้วก็ใช้จังหวะถอย ถอยอัดเลยครับ โอ้เขาจะเทลงตรงนี้ นึกว่าจะมาเทใส่คันนี้ อ้าว อืม ไม่มีอะไรให้ตบตูดครับ <laughs> โอ้ดินติดกระบะเยอะจัดเลย ติดจะน่าจะติดอยู่ประมาณ เกือบเกือบสองมุงกีนะนี่ มุงกีหนึ่งได้อยู่นะนี่ เกาออกดีๆได้มุงกีหนึ่งอยู่ครับ อ่ามาดูอีกคันนะครับ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด เอส เอ๊ะไม่มั่นใจว่า S หรือไม่ S นะ จะเป็นห้าสองเจ็ดธรรมดาคุณผู้ชมตัวนี้เป็นร้อยเก้าห้านะครับ อ๋อ เดี๋ยวให้แมคโครลูบทางให้หน่อยครับ ดินหล่น <coughs> เยอะเกินครับมันลื่นนะครับถอยไม่ขึ้น อ่า นึกว่าจะปัดปัดให้ โอ้เดี๋ยวให้กระบะไปก่อน ติดลมไหมในกระบะนี่เตี้ยๆนี่ <laughs> หมาก็ไม่ยอมหลบ เอ้ยเอ้ยจวดจวด โว้ <laughs> เทไหนคันนี้เทไหน โอ้โห เครื่องไม่โบนะครับร้อยเก้าห้า ร้อยเก้าห้ากับสองยี่น่าจะต่างกันแค่เทอร์โบนะครับน่าจะเป็นเครื่องเดียวกันหมดเลยนะทุกอย่างน่าจะเท่ากันหมดนะครับ หก ดี สิบหก เครื่องเกียร์น่าจะเดียวกันนะ อืม อ้าวทางนี้ก็ถอยครับ ทางนี้ก็ตักเวียง ขึ้นข้างบนนะครับ นี่เขาดินมาถมข้างบนนี้นะครับ เป็นแนวเขตป่าชุมชนนะครับตรงนี้เป็นเขตป่าชุมชน เห็นธงประเทศไทยอย่างนี้ไม่ใช่ แนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับ <laughs> แนวชายแดนยโสกับอุบลครับ ไอคอนแอนด์ ไอ คิว หก โอ้แสดงว่ามีแมคโครหกตัวเลยนะนี่ ทีมงานเสียเบล อ่ามาดูอีกดัมครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสองหกศูนย์นะครับ ก็เป็นดินเอหลงเหมือนกันครับดินเอหลง บางคนเขาก็เรียกว่าหลงตาหวานนะครับ จะมีหลงตากลมหลงตาเหลี่ยม นี่ตัวนี้เขาจะเรียกว่าหลงตาหวานกันหรือเปล่านะครับน่าจะใช่นะครับนะ โครมโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้น่าจะเป็นเครื่อง ตัวนี้จะเป็น เอฟ เอ็น หกสองเจ็ด เอ็ม หก นะครับ อ่า โอ้เสียงเครื่องกระพือดีมากครับ อ้าวขึ้นเลย โอ้เกาหลังครับเกาหลัง ดินติดกระบะเยอะจัด ดินเหนียวครับดินเหนียว ดำออกจากกับกองรถหกล้อ ไปเลยไปเลย โอ้ยังติดอยู่นะแต่ว่าติดอยู่ขอบขอบครับ อ่ะ เดี๋ยวเขากวาดดินขึ้นครับ อ่ะโอเคผู้ชมครับจัดให้ชมสิบสองนาทีครับเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด see first กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับชอชลพลด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ทีมงานโชคเสมอก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับเจอกันใหม่ครับลาละครับ